ว่าที่เจ้าสาว “แก้มบุ๋ม” งานเข้าเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ SORIZZ นาทีนี้ไม่มีใครจะสวยปังเท่ากับ “แก้มบุ๋ม ปรียาดา สิทธาไชย ว่าที่เจ้าสาวผู้โชคดี ที่สวยรวยปังเกินต้าน ล่าสุดนั้นงานเข้าอีกค่ะ โดยบริษัท เอ็ม จี จี ที Healthy Plus จำกัด ผู้ดำเนินธุรกิจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารภายใต้แบรนด์ SORIZZ แบรนด์อาหารเสริมน้องใหม่ นวัตกรรมรางวัลเหรียญทองจากสวิตเซอร์แลนด์ ใจป้ำคว้าตัวจากอกว่าที่เจ้าสาวมาเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของแบรนด์ พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ SorizzFiber ตัวช่วยดูแลรูปร่างให้สาวๆ เอล เอส เพิ่มความหุ่นดีมั่นใจ เพราะขับถ่ายง่ายไม่ปวดบิด เป็นตัวช่วยสาวยุคไซเบอร์ที่ยังไงยังไงก็ยังต้องพึ่งไฟเบอร์
จริงอ่ะทานมาแล้วประมาณสามเดือน วันนี้ได้มีโอกาสไปร่วมดูที่โรงพยาบาลตั้งแต่กระบวนการผลิตต่างๆก็เข้าไปเลยใส่วงใส่หมวกปิดมงปิดแมสเข้าไปแล้วก็ไปดูว่าแบบโอ้กระบวนการผลิตของเขานะดีนะแบบเป็นมาตรฐานนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พูดตรงว่าทานมาสามเดือนทานมากับพี่เลี้ยงสองคนรู้สึกว่าแบบ คือเราเป็นคนกินเยอะใช่ไหมคือมันมีรู้สึกว่ามันผอมลงโดยที่เรายังกินข้าวเหมือนเดิมยังกินเค้กยังกินนู่นกินนี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกว่า happy กับเอ่อไฟเบอร์โซลิดค่ะเอาจริงๆป่ะอยากให้ทุกคนลองเพราะว่าไม่ปวดบิดจริงๆถ้าสมมติว่าอุ๊ยท้องเสีย บางทีเราต้องดูที่อาหารที่เราทานเช่นวันนี้เรากินส้มตำปูปลาร้ามาไม่มีโอกาสที่เราจะมวนท้องหรือท้องเสียได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดวันปกติที่เราทานอาหารปกติเนี่ยก็คือสบายใจได้เลยไม่ปวดท้องแล้วก็ไม่เลียราดใช่ค่ะเปิดตัวแบรนด์นะคะ SORIZZ นะคะจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์เขาทำออกมาเยอะมากแล้วหลายตัวมากแล้วแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น part ของตัวของไฟเบอร์นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ เราจะไม่สวยไม่ได้นะคะเพราะว่าความสวยเป็นบ่อเกิดของความปังในด้านอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะขอฝากนะคะไฟเบอร์โซลิดนะคะจะมีทั้งหมดสองรสนั่นเองนะคะจะเป็นรสของเอ่อแอปเปิลกีวีนะคะตัวนั้นก็จะเน้นเรื่องของคนที่ทานผักผลไม้ไม่เก่งอะไรเงี้ยก็คือตัวนั้นรวมครบส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัวของเอ่อเบอร์รี่นะคะก็คือช่วยเรื่องผิวด้วยนะคะแล้วก็เป็นไฟเบอร์ทั้งคู่ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ